I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we live.
ปล่อยให้แบรนด์อื่นๆครองตลาดลำโพงไร้สายมาอย่างยาวนานนะครับ ล่าสุดก็ถึงเวลาแล้วสำหรับแบรนด์ Klipsch ที่พร้อมส่งลำโพงพกพาไร้สายรุ่นใหม่จากซีรีส์ล่าสุดอย่าง Klipsch Music City กับลำโพงรุ่นนี้เลยครับที่เราจะมาแนะนำกันก็คือ Klipsch Nashville ก็จะเป็นลำโพงพกพาไร้สายรุ่นกลางนะครับ ที่ตัวนี้มาพร้อมกับจุดเด่นอย่างแนวเสียงสไตล์ Klipsch ที่เบสจะเด่นแหลมก็จะพุ่ง บอกเลยว่าน่าจะเป็นแนวเสียงที่หลายๆคนชื่นชอบ ส่วนหน้าตาก็จะมีความเท่ทันสมัย แต่ก็ยังคงคาแรคเตอร์ของ Klipsch เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่น่าใช้เอาไปแคมปิ้งเอาไปพกพาต่างๆได้ดีเลยครับ เปิดมาตัวนี้ราคาก็ดีมากๆอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมรีวิวกันดูครับ
ลำโพงคอมชื่อไหนอะ
mercular
ตัวนี้อะ
mercular
ลำโพงที่ใช่ยังไงก็ Mercular
ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับซีรีส์ Klipsch Music City ก็จะเป็นลำโพงไร้สายซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Klipsch ที่เขาตั้งใจจะมาเทียบชนกับลำโพงพกพาแบรนด์อื่นๆในตลาด ด้วยจุดเด่นทางด้านเสียงที่พูดได้เลยว่าไม่เป็นรองแบรนด์ไหนเลยครับ ซึ่งซีรีส์นี้เปิดตัวมาด้วยกัน สาม รุ่น สาม ขนาด ส่วนชื่อรุ่นก็เท่ก็เก๋มากๆ ได้แรงบันดาลใจจากชื่อเมืองในอเมริกาที่เขามีชื่อเสียงโดดเด่นในด้านดนตรีอยู่แล้วนะครับ อย่างรุ่นเล็กเนี่ยก็จะชื่อว่ารุ่น Klipsch Austin รุ่นกลางอย่างรุ่นนี้ก็คือ Klipsch Nashville และรุ่นใหญ่ก็คือ Klipsch Detroit นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการตั้งชื่อรุ่นที่ให้เราจำได้ง่ายด้วยนะครับ มาดูที่ตัวลำโพงนะครับ Klipsch Nashville เนี่ยก็มีสีเดียวทั้งตัวเลยก็คือสีดำล้วน ภาพรวมการออกแบบจะแบ่งเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกก็คือตะแกรงเสียงนะครับ ที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ตัวอักษร Klipsch ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงเรียบๆเท่านั้นครับ การออกแบบส่วนที่สองก็คือตรงกลางลำโพงเนี่ยก็จะเป็นซิลิโคนล้อมรอบตัวลำโพงเอาไว้ ที่ด้านข้างจะมีการเล่นลวดลายเป็นริ้วๆ ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวลำโพงดูเท่เท่านั้น แต่ก็ยังพ่วงมาด้วยแถบกันลื่นด้วยครับ อันนี้ก็จะช่วยเวลาวางด้วยนะครับ ส่วนขนาดของลำโพงถือว่ากำลังดีเลย สามารถถือได้ด้วยมือเดียวครับ ถือว่าเป็นขนาดกำลังดีแล้วก็ยอดนิยมมากๆครับ ส่วนด้านบนลำโพงเนี่ยก็จะมีปุ่มกดนะครับ มีเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนถัดมาก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ ก็คือช่องไมโครโฟนสำหรับการใช้งานรับสายโทรศัพท์ และสุดท้ายที่ด้านขวาของลำโพงก็จะมีช่องเปิดปิดภายในที่จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าใหม่แล้วก็ดีมากๆ โดยใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นอื่นๆในซีรีส์ด้วยกันไร้สายได้แบบ Stereo Mode ด้วยนะครับ และอีกโหมดหนึ่งเลยก็คือ Broadcast Mode สำหรับใครที่มีหลายๆตัวนะครับ เชื่อมต่อได้สูงสุดมากกว่า สิบ ตัวเลยครับ มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ก็มีแอปติดมาให้ด้วยชื่อว่า Klipsch Connect โดยแอปเขาก็จะมีพวก basic พื้นฐานอย่างการเช็คระดับแบตเตอรี่ การควบคุมการเล่นเพลง แล้วก็การปรับ อี คิว เสียงอันนี้ก็สามารถทำได้ครับ และจุดที่ตัวนี้นะครับได้เปรียบกว่าลำโพงพกพาหลากหลายรุ่นเลยก็คือตรงที่เขามีไมค์ built-in มาให้ อันนี้สามารถใช้ประชุมงานคุยโทรศัพท์ได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวลอง test เสียงไมโครโฟนให้ดูครับ
Test นะครับจาก Klipsch Nashville ตัวนี้นะครับอันนี้พูดระยะปกตินะครับลองพูดใกล้ครับทดสอบไมโครโฟนจาก Klipsch นะครับสวัสดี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 ครับก็ถือว่าเอาไว้ไว้ใช้ประชุมงานไว้ใช้พูดคุยโทรศัพท์ก็ค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ
มาต่อที่สเปคแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เคลมว่านานมากๆ ใช้ได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าใช้งานได้ หนึ่ง วันเต็มๆเลยครับ นอกจากนั้นตัวลำโพงก็ยังสามารถใช้สาย ยู เอส บี ชาร์จไปยังอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาตรฐานการกันน้ำนะครับ ตัวนี้มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นได้ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด สามารถนำไปจุ่มน้ำได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนเรื่องเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going. I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we live in. I'm not gonna last, I'll tell you now. Whatever I am, just leave it now. I'm not gonna try to lie, 'cause here I
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mister Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans up and sparking up.
Sit back, enjoy the ride. We're on our way. One track, no turning back. Forget yesterday. Unknown destination.
너와 함께라면 어디든 좋아, 좋아. 지금 오면 멈춰도 좋아. 뚜렷한 기억 처음 손잡은 날 누구 건지 모를 palm sweat. We never let go. Hey. 아쉬운 나날들. Oh, you're my sunny.
สำหรับเรื่องเสียงนะครับ ตัวสเปคเนี่ยให้ driver แบบ full range ขนาด สองจุดสองห้า นิ้ว ให้มาถึง สอง ตัวแล้วก็ Passive Radiator สำหรับขับเสียงเบสให้ลงได้ลึกกระหึ่มยิ่งขึ้น โดยจากที่เราฟังนะครับ เสียงที่ได้จากรุ่นนี้ถือว่าดังพอประมาณ สามารถฟังได้ตั้งแต่ห้องขนาดเล็กไปจนถึงห้องขนาดกลาง หรือจะไปฟังนอกบ้านก็ให้ระยะของเสียงที่กว้างพอสมควรเลย สำหรับแนวเสียงก็เป็นแนว Klipsch นะครับ เป็นแนวอุ่นๆ แล้วก็มีความพุ่งอยู่เล็กน้อยนะครับ เสียงกลางที่ได้เนี่ยก็จะมีความเคลียร์เนื้อเสียงค่อนข้างใส เสียงร้องจะไปทางที่ใหญ่และก็หนานะครับ ส่วนเสียงสูงก็ทอดไปได้ไกลพอประมาณ แต่ก็ไม่ได้สูงจนเป็นประกาย แต่ก็เรียกได้ว่าไล่ตัวโน้ตได้ตรงในทุกรายละเอียดเลยครับ ย่านของเสียงเบสเนี่ยก็ถือว่าลงได้ลึกกำลังดี มิติเสียงเบสถือว่าทำได้สะใจจนเกินขนาดตัวไปไกลมาก ที่สำคัญคือเบสตัวนี้ไม่บวมไปกลบย่านอื่นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเบสที่มีคุณภาพ ฟังสนุกและก็นุ่มหูด้วยครับ ส่วนเรื่อง Sound Stage ตัวนี้ก็ถือว่าไม่กว้างมากด้วยตัวขนาดของลำโพงนะครับ ก็ถือว่าทำได้กลางๆไม่ถึงกับดีมากครับ โดยรวมแล้วนะครับ ส่วนตัวคิดว่าก็เหมาะกับแนวเพลงหลากหลายแนวเลย อย่างพวกป๊อป ป๊อปร็อก ร็อก หรือว่าไปถึง อี ดี เอ็ม ตัวนี้ก็ฟังได้ครับ ก็ขอสรุปจบเลยนะครับ เรียกได้ว่า Klipsch Nashville ตัวนี้เป็นลำโพงที่ทำได้ดีสมชื่อ Klipsch จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงที่ทำได้ดีมากๆ ฟังสนุกแทบทุกแนว และเสียงที่ยังออกได้ทั้งหน้าทั้งหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบจัดเต็มเท่าที่ลำโพงพกพารุ่นหนึ่งเนี่ยจะมีได้ อีกทั้งราคายังดีมากๆ แค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น บอกเลยว่าใครที่มองหาลำโพงพกพาราคาดีๆ เสียงดีๆ ตัวนี้พวกเราแนะนำเลยครับ ก่อนจะจบนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้คนน่าจะไปเทียบกับ Marshall Emberton รุ่นที่สองนะครับ แน่นอนว่าขนาดตัวพอๆกันรูปทรงใกล้เคียงกัน แต่จุดที่มีความต่างมากๆก็คือเรื่องของแนวเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเทียบกันดูคร่าวๆครับ
When I'm seventy, your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. For my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going on track. Now we going way up, way up. Now we going way up.
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Klipsch Nashville ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจพวกเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ แกดเจิตที่ใช่ยังไงก็ mercular ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ